สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
มาแก่น้องน่ารักมากได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ดวงจะดีหรือเปล่า น่ารักมากอยากได้น้องมากๆเลยชอบน้องอันนี้ตั้งแต่น้องเป็นตัวตุ๊กตาแล้วตอนนี้น้องมาเป็นตัวแบบว่า โมเดลแล้วอ่ะ
อ๋อจำได้แล้วจำหน้ามันจำได้
พี่ตกใจ พี่พูดอะไรเสียงดังอ่ะ
ฮะ
อืม นี่กล่องกล่องสวยมากนะยังถูกต้องถูกต้องน้องน่ารักอ่ะ ฮะ มาแล้ว ซีเคทเป็นอะไรอะใส่หมวกดาว
อุ้ย
มาดูกัน ความน่ารักของน้อง กล่องกล่องสวยมาก แทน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  แทนแทนแทน โอ้ยตัวนี้ไม่น่าเกลียดสุดเลยในกล่องอะสำหรับหนู <laughs> แต่น้องก็น่ารักอยู่ดี
เมจิก
พี่พีน้องน่ารักปะ
น่ารัก
เฮ้ยไหนดูกันโอ้ยน้องมีดาวมีไม้ดาวน่ารักมาก
วิงเคิล มา แกะด้วย มาเลย
มือน้องเป็นดาวน้อยอ่ะ โอ้ยน่ารักจัง เดี๋ยวหายไปนี้แล้วกัน น่ารักมาก อุ้ยงานสวย งานสวยมาก
นั่นสวยนะครับทุกคน
งานดีอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเป็นคุณหมอรักษาใจ
หนูได้ตัวอะไรดูเขาชี่ดูเขา
มีนี่ด้วย
ได้นี่ครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ไม่รู้
อุ้ยน้องมีเพื่อนเป็นเห็ดน้อยเหรอ โคตรน่ารักเลยอ่ะ
น้องนอนหลับ
อุ้ยนอนหลับอยู่บนแก่อุ้ยงานดีเทลดีมากเลยมีฐานด้วยเนาะ
อ๋อ อ๋อไม่มีฐานแกะฐานเลย
ดูดิดูด้านในไม่แก่ไม่แก่เอาแก่ก็ได้
อ้าวแกะไปแล้ว
น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก งานดีเทลดีมาก ดีตะโกน ตัวนี้น่าจะเป็น จดหมาย ไม่ใช่ เอ้าซีลมาไม่ดีนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยพี่พีทเป็นไรอ่ะ
น้องไอติม มูนเกลาโต้
ตอนน้องว่าเป็นโมเดลน้องก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเป็นตุ๊กตาก็น่ารักมาก detail ดีมาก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 
ใช่ตอนเป็นตุ๊กตา detail ดีมากตัวนี้จำได้เลย เพราะยืนขายอยู่
ถ้าสมมติว่า ลอง พระจันทร์ อันนี้เป็นพระจันทร์ ไม่แก่เหรอ
ให้บุ๋มแกะ บุ๋มจะเกา
ผมช่วง ผมคันอยู่ พระจันทร์จริงๆใช่แน่ๆจับง่ายมากพระจันทร์ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่พระจันทร์ อุ้ยพระอาทิตย์ น้องหน้าใหม่ น้องกันแดด น้องมีเพื่อนด้วย
นี่น้อง น้องตัวถัดมานะครับเป็นน้อง พระจันทร์
พระจันทร์หนู
น้องพระจันทร์ เงยพึ่งด้วย
พระจันทร์น่ารักมาก
อืมพระจันทร์น่ารักมาก
พระอาทิตย์พระจันทร์น่ารักมาก อืม งานดีจังเลยอ่ะ
น้องอ่านหนังสือนะครับ
เฮ้ย โอ๊ยน้องมีสมอง
ใช่แล้วน้องมีดาวบนหัวดาวน้องอยู่ไหน
สมองติดฝั่งไหนอะพี่พีท
ดาวน้องไปไหนอ่ะ
นี่ไงดาว
ไม่น้องมีดาวอันใหญ่อ๋อไม่มี สมองนั่งเฉยๆ
อ๋อ ไม่ได้ secret หรอ เศร้าเกิน อ๋อ
วิใยแมงมุม
ดักฝันนะดิ ไม่ใช่ใยแมงมุมค่ะ ว้า detail ดีมาก
อ๋อ Dream Catcher
อุ้ยสวย อันนี้ตัวนี้สวย
นี่นะครับ สองสาม ได้น้องไปรษณีย์
หนูไม่ได้ซีเค
หนูไม่ได้ติเก็ต แต่น้องไปรษณีย์มีกล่องไปรษณีย์ด้วย
น่ารักทุกตัว นี่น่ารักมากน่ารักทุกตัวเลยน่ารักทุกตัวเลย โอ้ยน้องสาว น่ารัก ถ้าน่ารักมากๆคือตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้สองสาม อันนี้แอบน่ารักเพราะฐานน่ารัก